สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีประเด็นน่าสนใจเกี่ยวกับคดีแพ่งมาคุยกันนะคะ สมมุติว่าคดีกำลังเดินอยู่ในศาลแล้วเอ่อคู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เกิดเสียชีวิตขึ้นมากลางคันเนี่ย คดีมันจะเป็นยังไงต่อไปคะ จะต้องหยุดเลย หรือว่ามันมีทางไปต่อ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ กระบวนการที่เรียกว่าเข้าเป็นคู่ความแทนที่ผู้มรณะ โดยดูจากตัวบทกฎหมาย แล้วก็แนวคำตัดสินของศาลฎีกาที่เรามีข้อมูลอยู่ตรงนี้ค่ะ
ครับ หัวใจหลักเลยก็คือทำยังไงให้กระบวนการยุติธรรมมันเดินหน้าต่อไปได้ แม้ว่าคู่ความคนเดิมจะไม่อยู่แล้วเอ่อกฎหมายก็เลยมีช่องทางนี้ไว้ ให้ทายาทหรือว่าคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาสวมสิทธิ รับหน้าที่ในคดีแทนผู้ตายไป แต่ว่ามันก็มีเงื่อนไข มีกรอบเวลา มีข้อยกเว้นบางอย่างเหมือนกันนะครับ ที่เราต้องดูกันดีๆ
ค่ะ งั้นเราเริ่มที่หลักใหญ่ใจความเลยนะคะ ตามปวิวิพมาตรา สี่สิบสอง ใช่ไหมคะ ที่บอกว่าถ้าคู่ความตายก่อนศาลมีคำพิพากษา แล้วคดียังเอ่อค้างพิจารณาอยู่ศาลต้องเลื่อนคดีไปก่อน อันนี้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ ถูกต้องเลยศาลต้องเลื่อนไปก่อน ก็เพื่อให้เวลาเอ่อทายาทหรืออาจจะเป็นผู้จัดการมรดก หรือคนที่มีอำนาจจัดการทรัพย์สินของผู้ตายเนี่ยเขาเตรียมตัวยื่นคำร้องเข้ามาขอเป็นคู่ความแทน ซึ่งกฎหมายให้เวลาไว้ หนึ่ง ปีนะครับ นับจากวันที่คู่ความเสียชีวิต หรืออีกทางหนึ่งก็คือคู่ความอีกฝ่ายที่ยังอยู่นะครับ ก็มีสิทธิ์เหมือนกันที่จะยื่นคำร้อง ขอให้ศาลเรียกคนกลุ่มนี้เข้ามาแทน
อ๋อ ค่ะ มีเวลาหนึ่งปีแต่ เอ่อ แล้วถ้าสมมุติว่าครบหนึ่งปีแล้วจริงๆ ยังไม่มีใครติดต่อเข้ามาเลยล่ะคะ แบบนี้คือคดีตกไปเลยจบเลยหรือยังไงคะ
ประเด็นนี้น่าสนใจครับ คือจริงอยู่ว่ากฎหมายให้ศาลใช้ดุลพินิจสั่งจำหน่ายคดีได้ ถ้าครบปีแล้วไม่มีใครมา แต่ว่านะครับจุดสำคัญคือกฎหมายไม่ได้บังคับนะ ว่าต้องสั่งจำหน่ายทันที ตราบใดที่ศาลยังไม่ได้มีคำสั่งจำหน่ายออกไปจริงๆเนี่ย ก็ยังยื่นคำร้องขอเข้าแทนที่ได้อยู่ แม้ว่าจะเลยหนึ่งปีไปแล้วก็ตามนะครับ อันนี้มีแนวคำพิพากษาศาลฎีการองรับไว้หลายคดีอยู่ครับ
อืมหือ
แต่มีข้อแม้ว่าศาลจะสั่งจำหน่ายก่อนครบหนึ่งปีไม่ได้นะครับ อันนี้ทำไม่ได้เลย ยกเว้นแต่ว่าจะเป็นคดีที่มันเกี่ยวกับสิทธิเฉพาะตัวจริง ๆ อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
เข้าใจเรื่องกรอบเวลาหนึ่งปีแล้วค่ะ ทีนี้ขอบเขตล่ะคะ การเข้าแทนที่แบบนี้มันใช้ได้แค่ในศาลชั้นต้น หรือว่าถ้าคดีขึ้นไปถึงชั้นอุทธรณ์หรือชั้นฎีกาแล้ว ก็ยังใช้หลักการนี้ได้อยู่
ใช้ได้ครับ ใช้ได้ทุกชั้นศาลเลย ตราบใดที่คดีนั้น มันยังไม่ถึงที่สุด คือยังไม่จบกระบวนการจริง ๆ ไม่ว่าจะอยู่ศาลไหนก็ตาม แม้ว่าศาลชั้นต้นตัดสินไปแล้วนะ แต่คดียังอยู่ในชั้นอุทธรณ์หรือฎีกา ทายาทก็ยังขอเข้ามาแทนที่ได้อยู่ครับ อันนี้ศาลฎีกาก็วางหลักไว้แล้ว
อ๋อ ค่ะ
แต่ต้องย้ำนิดนึงนะครับว่าต้องเป็นคดีที่ค้างพิจารณาจริงๆ คืออย่างสู้กันในเนื้อหาอยู่ ถ้าคดีมันถึงที่สุดไปแล้วศาลฎีกาตัดสินจบแล้วกำลังจะไปบังคับคดีกันแล้วเนี่ย อันนั้นทายาทหรือผู้จัดการมรดก ก็เข้าไปจัดการเรื่องบังคับคดีต่อได้เลย ไม่ต้องมาขอเข้าแทนที่ตามมาตรา สี่สิบสอง อีกแล้ว อันนี้ก็มีแนวฎีกาเก่าๆพูดไว้อยู่
อืม
เว้นแต่ว่ามันจะมีประเด็นใหม่เกิดขึ้นในชั้นบังคับคดี ที่ต้องให้ศาลท่านพิจารณาอีกที อันนั้นอาจจะต้องกลับมาดูเรื่องการเข้าแทนที่กันก่อนครับ
แล้วมีกรณีไหนไหมคะ ที่แบบว่าพอคู่ความเสียชีวิตปุ๊บ ทายาทก็คือหมดสิทธิ์เลยเข้ามาในคดีต่อไม่ได้เลย มีไหมคะ
มีครับ อันเนี้ยเป็นข้อยกเว้นสำคัญเลย คือกรณีที่คดีนั้นมันเกี่ยวกับสิทธิเฉพาะตัวของผู้ตาย สิทธิประเภทนี้เนี่ยพอเจ้าของสิทธิตายไป มันก็ระงับไปด้วยเลย ไม่ตกทอดเป็นมรดกให้ทายาท
สิทธิเฉพาะตัว
ใช่ครับ นึกภาพง่ายๆเหมือนกับ เอ่อทักษะความสามารถพิเศษของคนคนนั้นนะครับ มันติดตัวเข้าไปเลย โอนให้ใครไม่ได้ ตัวอย่างที่ชัดๆ ก็เช่น คดีฟ้องหย่าอย่างเงี้ยครับ หรือคดีที่ขอตั้งหรือถอนผู้จัดการมรดก หรือแม้แต่เรื่องสัญญาเช่าที่ผู้เช่าตายสิทธิการเช่ามันก็เป็นเรื่องเฉพาะตัวของผู้เช่าคนนั้น
อ๋อ เข้าใจค่ะ พวกนี้คือพอเจ้าตัวไม่อยู่สิทธิ์มันก็จบไปเลย
ถูกต้องครับ ในกรณีแบบนี้ศาลก็จะสั่งจำหน่ายคดีไปเลย เพราะมันไม่มีประโยชน์แล้วที่จะพิจารณาคดีนั้นต่อไป
แต่มันมีอะไรซับซ้อนกว่านั้นอีกไหมคะ แบบว่ามีข้อยกเว้นของข้อยกเว้นอีกหรือเปล่าในเรื่องสิทธิเฉพาะตัวเนี่ย
มีครับ มีเหมือนกัน น่าสนใจด้วย อย่างเช่น สิทธิในการบอกล้างนิติกรรมบางอย่าง เช่น การบอกล้างสัญญาให้ระหว่างสามีภรรยา ปกติมันก็เป็นสิทธิเฉพาะตัวนะ แต่ถ้าเกิดว่าผู้ตายเนี่ยเขาได้ใช้สิทธิ์บอกล้างนั้นไปก่อนที่เขาจะเสียชีวิต
อ๋อ ใช้สิทธิ์ไปแล้ว
ใช่ครับ ผลของการบอกล้างนั้น เช่น สิทธิที่จะได้ทรัพย์สินคืนมาเนี่ย มันไม่ถือเป็นสิทธิเฉพาะตัวอีกต่อไปแล้ว ทายาทก็สามารถเข้ามาในคดีเพื่อติดตามเอาผลประโยชน์ตรงนั้นต่อได้ อันนี้ก็มีแนวฎีกาพูดถึงไว้เหมือนกันครับ
ละเอียดเหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วใครบ้างคะที่กฎหมายให้สิทธิยื่นคำร้องขอเข้ามาเป็นคู่ความแทนผู้ตายได้
หลักๆ ก็จะมีอยู่ สาม กลุ่มครับ คือทายาทโดยธรรมหรือผู้รับพินัยกรรม แล้วก็ผู้จัดการมรดกที่ศาลตั้ง หรือผู้ปกครองทรัพย์สินของผู้ตาย แต่ศาลท่านก็จะดูความเหมาะสมด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าใครก็ได้ เช่น ถ้าคนที่ขอเข้ามาเนี่ยดูแล้วมีผลประโยชน์ขัดกันกับตัวผู้ตายเอง อย่างเช่นเป็นคู่ความฝ่ายตรงข้ามอยู่แล้ว จะมาขอเข้าแทนฝ่ายที่เสียชีวิต แบบนี้ศาลท่านไม่อนุญาตแน่นอนครับ มีแนวฎีกาบอกไว้ชัดเจน
ค่ะ
อ้อแล้วก็มีอีกประเด็นเรื่องทนายความเดิมของผู้ตายด้วยนะครับ คือถึงแม้สัญญาว่าจ้างทนายเนี่ยมันจะระงับไปเมื่อลูกความตาย แต่กฎหมายก็เข้าใจว่าคดีมันหยุดปุบปับไม่ได้ ก็เลยให้ทนายความเดิมเนี่ยยังมีอำนาจจัดการคดีต่อไปได้ชั่วคราวก่อน เพื่อรักษาประโยชน์ของรูปคดีไว้ จนกว่าทายาทตัวจริงจะเข้ามาจัดการต่อนะครับ ซึ่งก็ต้องอยู่ในกรอบเวลาหนึ่งปีนั้นเหมือนกัน
ค่ะ แล้วเรื่องอำนาจศาลล่ะคะศาลไหนจะเป็นคนสั่งเรื่องการเข้าแทนที่นี้
ก็ต้องเป็นศาลที่คดีนั้นกำลังพิจารณาค้างอยู่ณเวลานั้นเลยครับ ถ้าคดียังอยู่ศาลชั้นต้น ก็เป็นอำนาจศาลชั้นต้น ถ้าคดีขึ้นไปอยู่ศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกาแล้วก็เป็นอำนาจของศาลนั้นๆครับ
สุดท้ายค่ะ ผลของคำสั่งศาลถ้าศาลสั่งอนุญาต หรือไม่อนุญาตให้เข้าแทนที่มันมีผลต่างกันยังไงคะ ในแง่การอุทธรณ์
ต่างกันครับ ถ้าศาลมีคำสั่งอนุญาตให้เข้าแทนที่ อันนี้กฎหมายถือว่าเป็นคำสั่งระหว่างพิจารณา ถ้าฝ่ายไหนไม่พอใจจะอุทธรณ์คำสั่งนี้ทันทีเลยไม่ได้
อ๋อ ต้องรอ
ใช่ครับ ต้องโต้แย้งคำสั่งนี้ไว้ก่อน แล้วค่อยไปว่ากันทีเดียวตอนอุทธรณ์คำพิพากษาหลักเลย แต่กลับกันถ้าศาลมีคำสั่งว่าไม่อนุญาต ไม่ให้เข้าแทนที่ อันนี้ถือว่าเป็นคำสั่งที่ทำให้คดีเสร็จไปจากประเด็นนั้น ฝ่ายที่ไม่พอใจสามารถอุทธรณ์คำสั่งนี้ได้ทันทีเลยครับ
ชัดเจนเลยค่ะ สรุปได้ว่าการเสียชีวิตของคู่ความในคดีแพ่งเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคดีจะต้องจบลงเสมอไปนะคะ กฎหมายก็มีกลไกมีช่องทางให้ทายาทหรือผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาศาลต่อคดีได้ เพื่อให้การพิจารณาคดีมันเดินหน้าต่อไปจนถึงที่สุดเพื่อความเป็นธรรมนะคะ
ใช่เลยครับ แต่ก็อาจจะมีมุมให้เราคิดต่อทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งนะครับ คือในทางปฏิบัติจริงๆ เนี่ย บางทีทายาทที่เข้ามาแทนที่ อาจจะมีความต้องการหรือมีผลประโยชน์ส่วนตัวที่ไม่ตรงกับเจตนาเดิมของผู้ตายก็ได้นะครับ ซึ่งผู้ตายอาจจะยังไม่ทันได้ทำพินัยกรรม หรือแสดงเจตนาอะไรไว้ชัดเจนก่อนเสียชีวิต แล้วทีนี้เอ่อศาลท่านจะพิจารณาแค่สถานะทางกฎหมายของทายาทหรือว่าควรจะต้องคำนึงถึงความขัดแย้งทางผลประโยชน์ที่มันอาจจะส่งผลต่อรูปคดีด้วยหรือเปล่า
อืม น่าคิดนะคะ
ครับ เป็นประเด็นที่ซับซ้อนและก็น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่อาจจะต้องไปเกี่ยวข้องกับสถานการณ์แบบนี้ในอนาคตครับ